ฤกษ์งามยามดี พระพุทธเจ้าก็สอนไว้นะ สุนักขัตตังสุมังคลังสุปปภาตังสุหุติตังเนี่ย เรื่องฤกษ์ดี ฤกษ์เป็นมงคลอย่างไร แต่พระพุทธเจ้าบอกไว้ว่า ถ้า เราทำอะไรที่ทุจริตเป็นกายทุจริต พูดอะไรทุจริตเป็นวจีทุจริต คิดอะไรทุจริต ก็เป็นมโนทุจริต ตรงกันข้ามก็เป็นสุจริต เป็นกายสุจริตวจีสุจริตมโนสุจริต สองอย่างนี้ ใครกายทุจริตวจีทุจริตมโนทุจริต ไปทำก็เวลาไหนมัน ก็ชั่วนั่นแหละก็ไม่ดี ก็เรียกว่าไม่ดี จะไปโทษฤกษ์โทษยามไม่ได้ เพราะเราทำไม่ดี ต้องโทษตัวเราเอง ฤกษ์งามยามดีขนาดไหน ราชาฤกษ์มหัตโนฤกษ์ ถ้าเราทำไม่ดีมันก็คือไม่ดีนั่นแหละ เราเป็นคนไม่ดี ในทางกลับกันถ้าเราทำดี มีกายสุจริตวจีสุจริตมโนสุจริต คือทำทางกายก็สุจริตเรียบร้อย วาจาก็ ไม่พูดตลบตะแลงไม่พูดโกหกมดเท็จพูด คำจริง พูดอิงประโยชน์ พูดสมานสามัคคี พูดให้เกิดประโยชน์กัน แล้วก็ ใจ คิดดี คิดเช้าก็ดีคิดสายก็ดีคิดบ่ายก็ดีคิด เย็นก็ดีคิดค่ำก็ดี ก่อนหลับก่อนนอนคิดดี มันก็ดีอยู่นั่นแหละนะ แล้วสิ่งดีนั้นจะเป็นปฏิพรย้อนสนองให้เรา ผู้ทำพูดคิดที่ดี ถ้าไม่มีความสุข นั่นแหละฤกษ์ดี คือฤกษ์แห่งการทำความดี ทำให้ชีวิตมีความสุขมีความปลอดภัย ห่างไกลภัยโรคโดยประการทั้งปวง คิดดีพูดดีทำดี รับรองว่าดีแน่ๆสวัสดี